คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังถกเถียงเรื่องงาน หรือเรื่องส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร เราก็มีข้อโต้แย้งในใจรออยู่แล้วไหมคะ การไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ได้เป็นเพียงความหยาบคายเท่านั้น แต่เป็นอุปสรรคทางคิดที่ทรงพลังที่สุด ที่ขัดขวางการเรียนรู้ การเติบโต และความสัมพันธ์ของเรา การเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดคนอื่นมากกว่านี้ ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องเห็นด้วยกับทุกสิ่งที่พวกเขาพูด แต่มันคือการมีความอ่อนน้อมทางสติปัญญา คือการยอมรับว่า โลกของคนอื่นมีข้อมูลที่ถูกต้องที่เรายังมองไม่เห็น และการให้โอกาสความคิดนั้นได้เข้ามาในสมองของเรา การไม่ยอมรับฟังมักมีรากฐานมาจากความกลัวว่าความคิดของเราจะถูกท้าทาย ซึ่งเท่ากับเป็นการโจมตีตัวตนของเราเอง คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก แปด เสียงในหัวที่เป็นกับดักทางคิดที่ทำให้เราปิดใจต่อข้อมูลใหม่ๆ สอนวิธีระบุเสียงเหล่านี้ และให้กลยุทธ์ที่เป็นรูปธรรมในการท้าทายเสียงเหล่านั้น เพื่อให้เราสามารถเปิดรับมุมมองที่หลากหลาย และพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดค่ะ แปด เสียงในหัวที่ทำให้คุณไม่ยอมรับฟังความคิดคนอื่น เสียงเหล่านี้คือ กลไกการป้องกันตัวเองของอัตตา ที่พยายามปกป้องความเชื่อของเราจากความไม่แน่นอนและความขัดแย้ง เสียงที่หนึ่ง การยืนยันความเชื่อเดิม confirmation bias คำพูดหลัก เรารู้คำตอบอยู่แล้ว และความคิดของพวกเขาจะไม่เปลี่ยนสิ่งที่เราเชื่อ ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้ทำให้เราเลือกฟัง และให้ความสำคัญ เฉพาะข้อมูลที่ยืนยันสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว และมองข้ามหรือโต้แย้งอย่างแข็งขัน ข้อมูลที่ขัดแย้ง เมื่อเราฟังด้วยความตั้งใจที่จะยืนยันสิ่งที่คิดอยู่แล้ว เราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เลย สิ่งนี้ขัดขวางการเติบโต เพราะมันทำให้เราวนเวียนอยู่กับข้อมูลเดิม และปิดประตูใส่โอกาสในการแก้ไขข้อผิดพลาดในความเชื่อของเราเอง กลยุทธ์การท้าทายเสียงนี้ก็คือ การสวมบทบาททนายฝ่ายตรงข้าม เมื่อมีคนนำเสนอความคิดที่แตกต่าง จงจงใจสวมบทบาทเป็นทนายที่พยายามหาหลักฐานสนับสนุนความคิดของพวกเขา แทนที่จะพยายามหาจุดอ่อนของความคิด จงถามคำถามที่เน้นการเสริมสร้างความคิดของพวกเขา เช่น เราอยากจะเห็นมุมมองนั้นให้ชัดเจนขึ้น คุณมีข้อมูลอะไรมาสนับสนุนอีกไหม การแสวงหาความจริงของผู้อื่น คือการเปิดใจ เสียงที่สอง ความคิดแบบเราต้องชนะ The winning mindset คำพูดหลัก การยอมรับความคิดของพวกเขาคือการแพ้ และการปล่อยให้ความคิดของเราไม่สมบูรณ์ คือความพ่ายแพ้ ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้มองว่าการสนทนาคือการต่อสู้ที่ต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้ การรับฟังไม่ใช่การเรียนรู้ แต่เป็นการรวบรวมข้อมูลเพื่อโต้กลับทันที เราไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ แต่ฟังเพื่อรอหาช่องโหว่ ความคิดนี้ทำให้เกิดบรรยากาศที่ตึงเครียด และทำให้คู่สนทนารู้สึกไม่ปลอดภัย ที่จะเปิดเผยความคิดอย่างเต็มที่ สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้ เพราะเราให้ความสำคัญกับชัยชนะมากกว่าการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน กลยุทธ์การท้าทายเสียงนี้ก็คือ การเปลี่ยนเป็นความสำเร็จร่วมกัน shared success จงเตือนตัวเองเสมอว่า เป้าหมายไม่ใช่การถูก แต่คือการหาทางออกที่ดีที่สุด จงเปลี่ยนคำว่า ชนะ เป็นเราทั้งคู่ประสบความสำเร็จ เมื่อมีความคิดที่ต้องการโต้แย้ง จงเปลี่ยนเป็นการใช้ประโยคว่า เราเห็นจุดที่คุณพูดถึง และเราอยากจะเสริมด้วยมุมมองนี้ เพื่อให้เกิดการต่อยอด แทนที่จะเป็นการทำลายล้างความคิดของพวกเขา เสียงที่ สาม การให้เหตุผลเชิงอารมณ์ หรือความกลัวถูกตัดสิน emotional reasoning or fear of being wrong คำพูดหลัก ความคิดของพวกเขาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ โกรธ หรือไม่ปลอดภัย ดังนั้น ความคิดนั้นต้องเป็นความคิดที่ผิด ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้ใช้ความรู้สึกทางอารมณ์ของเราเป็นเครื่องตัดสินคุณภาพของความคิดผู้อื่น หากความคิดของพวกเขาขัดแย้งกับสิ่งที่เราทำมานาน หรือท้าทายฐานอำนาจของเรา ความรู้สึกไม่สบายใจที่เกิดขึ้น จะถูกตีความว่า ความคิดนี้อันตรายและไม่ถูกต้อง สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้ เพราะเราหนีจากการเผชิญหน้ากับความไม่สบายใจที่มาจากการเปลี่ยนแปลง และปฏิเสธความคิดดีๆ เพียงเพราะมันเรียกร้องให้เราต้องออกจากพื้นที่ปลอดภัยของเราเอง กลยุทธ์การท้าทายเสียงนี้ก็คือ การแยกความรู้สึกออกจากมูลค่า เมื่อรู้สึกไม่สบายใจกับความคิดใหม่ จงหายใจเข้าลึกๆ และบอกกับตัวเองว่า เรากำลังรู้สึก ความรู้สึก แต่ความรู้สึกนี้ไม่ได้บอกว่า ความคิดนั้นดีหรือไม่ดี เราต้องประเมินมูลค่าของความคิดโดยอาศัยหลักฐาน จงให้เวลาตัวเองในการประมวลผลอารมณ์ ก่อนที่จะให้คำตอบเชิงหลักฐาน เสียงที่ สี่ การสรุปแบบรู้แจ้ง หรือเตรียมคำตอบ Mind reading or reply preparation คำพูดหลัก เรารู้ว่าเขาจะพูดอะไร ดังนั้นเราใช้เวลานี้เตรียมคำโต้แย้ง ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้เกิดขึ้นเมื่อเราสันนิษฐานว่าเรารู้จุดจบของการสนทนาแล้ว เราจึงหยุดฟังอย่างแท้จริง และใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการสร้างบทพูดของเราเอง การทำเช่นนี้ทำให้เราพลาดรายละเอียดสำคัญ หรือความแตกต่างเล็กน้อย ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจมุมมองของผู้อื่น สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้ เพราะเราไม่ได้ฟังสิ่งที่กำลังถูกพูด แต่ฟังสิ่งที่เราคาดว่าพวกเขาจะพูด ซึ่งทำให้เราตอบสนองผิดจุด และแสดงความไม่เคารพต่อผู้พูด กลยุทธ์การท้าทายเสียงนี้ก็คือการใช้การสะท้อนความเข้าใจ reflective listening แทนที่จะเตรียมคำตอบ จงฝึกการสะท้อนความเข้าใจทุกครั้งที่ผู้พูดหยุดพูด เช่น เราเข้าใจว่าคุณกำลังบอกว่าใจความสำคัญคือ ใช่ไหม การสะท้อนความเข้าใจเป็นการบังคับให้เราต้องตั้งใจฟัง และยืนยันว่าเราได้รับสารอย่างถูกต้อง ก่อนที่จะเริ่มพูดในส่วนของเรา
การมองความรู้เป็นตัวตน knowledge as identity คำพูดหลัก ถ้าความคิดของพวกเขาดีกว่าความคิดของเรา แปลว่า เราไม่เก่ง ไม่ฉลาดพอ ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้ทำให้เราผูกความรู้เข้ากับคุณค่าในตนเอง เมื่อมีคนเสนอความคิดที่ดีกว่า มันจะถูกตีความว่าเป็นการโจมตีตัวตนของเรา แทนที่จะเป็นโอกาสในการปรับปรุง การป้องกันตัวเองในที่นี้จึงกลายเป็นการโจมตีความคิดของผู้อื่น เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเราเอง สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้เพราะเราไม่สามารถยอมรับความคิดที่ดีได้ หากความคิดนั้นมาจากที่อื่นทำให้เราปฏิเสธนวัตกรรม หรือข้อมูลที่สำคัญ กลยุทธ์การท้าทาย การฉลองความคิดที่ดีที่สุด โดยไม่คำนึงถึงแหล่งที่มา จงฝึกการเปลี่ยนความภาคภูมิใจ จากการเป็นผู้คิดมาเป็นผู้เลือกความคิดที่ดีที่สุด เมื่อเจอความคิดที่ยอดเยี่ยม จงชื่นชมความคิดนั้นอย่างเปิดเผยเช่น นี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม เราไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลย ขอบคุณที่แนะนำ การให้คุณค่ากับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เหนือกว่าความเป็นเจ้าของความคิด คือการเปิดใจ เสียงที่ หก การติดป้ายถาวรต่อผู้พูด labeling the speaker ad hominem คำพูดหลัก เขาเป็นแค่คน ติดป้ายลบ ดังนั้นความคิดของเขาไม่มีความน่าเชื่อถือ ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้ใช้วิธีโจมตีบุคคล แทนที่จะโจมตีความคิด เราตัดสินว่าความคิดนั้นไม่ถูกต้อง เพียงเพราะเราตัดสินผู้พูดด้วยป้ายชื่อเชิงลบ เช่น ไม่มีประสบการณ์ อ่อนแอ อ่อนเยาว์ หรือมีความเชื่อทางการเมืองที่แตกต่างกัน สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้อย่างสิ้นเชิง เพราะมันทำให้เราละเลยหลักฐานและเหตุผลที่พวกเขานำเสนอ เพียงเพราะเราไม่ชอบผู้ส่งสาร การตัดสินผู้พูดก่อนฟังเนื้อหาทำให้เราพลาดข้อมูลจากแหล่งที่ไม่คาดคิด กลยุทธ์การท้าทาย การใช้ตัวกรองเนื้อหา Content Filter เมื่อรู้สึกอยากติดป้ายผู้พูด จงฝึกการจดจ่ออยู่กับเนื้อหาเท่านั้น จงถามตัวเองว่า ถ้าความคิดนี้ถูกพูดโดยบุคคลที่เราเคารพที่สุด เราจะให้คุณค่ามันอย่างไร การพยายามแยกความคิดออกจากอคติที่เรามีต่อผู้พูด ช่วยให้เราประเมินข้อมูลอย่างยุติธรรม เสียงที่ เจ็ด ความไม่ยืดหยุ่นทางความคิด Fixed mindset or rigidity คำพูดหลัก มีวิธีที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวในการทำสิ่งนี้ และนั่นคือวิธีที่เราทำมาตลอด ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้มาจากความเชื่อที่ว่า ความรู้และกระบวนการของเราเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันปฏิเสธความคิดใหม่ๆ เพียงเพราะความคิดนั้นแตกต่างจากบรรทัดฐานที่ตั้งไว้ การไม่ยืดหยุ่นทางความคิดทำให้เกิดความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมอย่างรุนแรง สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้เพราะมันทำให้เรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่หยุดเรียนรู้ โลกเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แต่เรายังคงติดอยู่กับวิธีคิดแบบเดิม กลยุทธ์การท้าทาย การใช้การถามถึงความเป็นไปได้ จงถามตัวเองและผู้อื่นว่า อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราลองใช้วิธีนี้แม้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรคือข้อดี สาม ข้อที่เราจะได้รับจากการทดลองวิธีที่แตกต่างออกไป การเปิดทางให้ความเป็นไปได้เล็กๆ น้อยๆ ในการทดลอง คือการท้าทายความไม่ยืดหยุ่น และยอมรับว่าอาจมีวิธีที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งวิธี เสียงที่ แปด การเปรียบเทียบเชิงบั่นทอน superiority comparison คำพูดหลัก เรามีประสบการณ์อายุความสำเร็จมากกว่า ดังนั้นความคิดของพวกเขาไม่มีความหมาย ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เสียงนี้ใช้ความสำเร็จ หรือสถานะของเราเป็นเหตุผลในการปิดกั้นความคิดเห็นของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีสถานะต่ำกว่า หรือมีประสบการณ์น้อยกว่า เช่น พนักงานที่อายุน้อยกว่า หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น การเปรียบเทียบเชิงบั่นทอนทำให้เราพลาดมุมมองใหม่ๆ ที่มักจะมาจากผู้ที่ไม่มีอคติ หรือข้อจำกัดทางความคิดแบบเดิม สิ่งนี้ขัดขวางการเรียนรู้เพราะมันทำให้เราปฏิเสธแหล่งข้อมูลที่อาจเป็นนวัตกรรมใหม่มาได้ เพียงเพราะเราตัดสินคุณค่าของแหล่งเหล่านั้น กลยุทธ์การท้าทาย การใช้สมมุติฐานผู้เชี่ยวชาญ เมื่อมีคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่านำเสนอความคิด จงฝึกการสมมุติว่า ถ้าความคิดนี้มาจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เราจะตอบสนองอย่างไร จงให้ความสำคัญกับเนื้อหาของความคิด โดยไม่คำนึงถึงอายุประสบการณ์หรือตำแหน่งของผู้พูด การยอมรับว่า ความคิดที่ดีสามารถมาจากใครก็ได้ คือการเปิดรับข้อมูลอย่างแท้จริง สรุปคือ การเปิดประตูสู่การเรียนรู้ด้วยความอ่อนน้อมค่ะ จงตระหนักว่าการฟังอย่างแท้จริง ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของความมั่นคงทางสติปัญญาที่แข็งแกร่ง ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้นการสนทนาด้วยความอ่อนน้อมทางสติปัญญา เมื่อเสียงใดเสียงหนึ่งในแปดเสียงนี้ดังขึ้น จงเปลี่ยนจากการออกคำตัดสิน มาเป็นการแสดงความอยากรู้อยากเห็นที่แท้จริงแทน เช่น เรามาหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน การท้าทายเสียงที่สอง มุมมองนี้ให้ข้อมูลที่เราไม่เคยพิจารณา เราขอใช้เวลาทำความเข้าใจมันก่อน การท้าทายเสียงที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เราเชื่อว่าคุณมีสิ่งที่สอนเราได้ การท้าทายเสียงที่ หก และ แปด การฟังอย่างแท้จริงคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน เป็นความรู้ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ